อ่าก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมามันก็อัปเดตสักทีนะผมนั่งรอโคตรนานเลยทำไมวันนี้มันอัปเดตช้าจังวะนะครับก็เข้ามาแล้วนะสลับจี้ใหม่นะเป็นอีเวนต์วันนี้นะก็เป็นจี้เครื่องรางเนรเทศค้างคาวนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันได้เรื่องไหมนะครับได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่รู้แต่เกมมันเขียนว่าระดับ top สุดแกร่งนะครับแกร่งอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันได้เรื่องไหมนะแล้วก็มามาแล้วครับอัปเดตใหม่สองอัญมณี costume original คารินนะครับ มันเอามาขายอะไรเร็วขนาดนี้ครับแล้วดูความสามารถ discharge ดึงคืออะไร discharge ดึงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจี้ค่อยว่ากันผมขอดูคอร์สก่อนนะครับ คือทำไมมันเอามาขายเร็วจังวะ นะครับ แปลกใจคอร์สคอร์สแรกมันไม่ดีเหรอหรือมันยังไงคอร์สแรกเนี่ยมันเป็นทำลาย marble นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาที่เราเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลาย marble นะครับคือเหลือศูนย์เลยนะมาดูสองคอร์สที่เหลือนะครับที่ตามมานะครับ ไอ้คอร์สแรกเนี่ยอัญมณี costume ดึงเนี่ยไอ้วงเล็บดึงเนี่ย เมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิก มันคือคอร์สดูดโอลิมปิกเว้ย และดูการ์ดการ์ดมันเป็นการ์ดย้ายนักอัญเชิญนะครับมันจะไม่ทับกับค้างคาวหรือไอ้ดูดโอลิมปิกเนี่ย ซื้อมาทำไมนะครับจริงไหมมีใครซื้อไปลองอย่างไอ้คอร์สเนี่ยนะครับผมแนะนำอย่าซื้อดีกว่าไอ้คอร์สเนี่ยดึงเนี่ยนะครับเพราะว่ามันน่าจะทับกับค้างคาวนะเท่าที่ผมเดามันน่าจะทับนะครับเพราะว่า เพราะว่า skill ค้างคาวมันมันเหมือนอีกาโคคือมันทับโจมตีพวกดูดพวกเชิญพวกเรียกในแถวอะไรประมาณเนี่ยมันทับทุกโจมตีนะครับเออผมคิดว่าไอ้คอร์สนี้ไม่น่ารอดหรอกนะน่าจะทับกับค้างคาวนะครับอย่าซื้อดีกว่านะแล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็นคอร์สสองนะครับก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ discharge นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ discharge คือ discharge แล้วมันมีประโยชน์กับตัวนี้ยังไงวะถูกไหมคือคุณลองคุณลองคิดดูนะ discharge แต่มันมีประโยชน์กับพวกโดดบ่อยๆใช่ไหมเพราะว่าหนึ่ง discharge เนรเทศเขาสอง discharge หมวกเขาให้หมวกเขาหายไปเราจะได้โจมตีเขาได้ใช่ไหมเอฟเฟกต์ discharge เนี่ยเหมาะกับใครผมยกตัวอย่างไนกี้ ทำไมไนกี้ถึงชอบเอฟเฟกต์ discharge เพราะว่าหนึ่งเลยลบเนรเทศเขาได้สองเลยลบป้องกันย้ายเขาได้ไนกี้จะได้โดดได้แล้วก็โจมตีเขาได้นะครับแต่ว่ากับคารินเนี่ยมันไม่ใช่เว้ยมัน discharge เข้าไปก็เท่านั้นนะครับเพราะว่า ถึงไม่ discharge ก็ย้ายเขาได้อยู่ดีถ้าเขาไม่มีโล่ถูกไหมคารินน่ะมันจะโจมตีได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่โล่ถูกไหมเออโจมตีค้างคาวอ่ะมันติดแค่โล่เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีโล่อ่ะเอฟโอ้โหเอฟเฟกต์ discharge ใส่ไปไม่มีประโยชน์ครับเพราะหนึ่งเลยคารินไม่ได้โดดบ่อยอยู่แล้ว สองเลย ถึงฝ่ายตรงข้ามแบบ โดน discharge หมดแล้วอ่ะ มันไม่ต่างอะไรกันกับตอนไม่โดน discharge เลยนะถ้าเล่นคารินนะนะครับเออถ้าโล่หมดก็คือโดนย้ายอยู่ดีนะผมเลยคิดว่าสองคอร์สเน่าทั้งสองคอร์สเลยนะไม่น่าซื้อน่าซื้อสุดก็คอร์สแรกนี่แหละนะโอ้โหทำไมเกมมันทำคอร์สมาแบบนี้วะมันได้อ่าน skill card หรือเปล่านะครับโอ้โหหรือว่ามัน combo ได้วะมีใครลองหรือยังนะครับเออไหนไหนลองคอมเมนต์ดูนะว่ามันใส่ด้วยกันได้ไหมแต่ผมว่ามันเน่าอย่าไปซื้อเถอะนะครับอืม มาสำหรับวันนี้มาดูจี้ดิคอร์สเน่าไปแล้วนะครับอย่าไปอย่าไปหาซื้อกันนะผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับหรือไม่คุณรอดูคนอื่นเล่นก่อนก็ได้เผื่อมันมีคนซื้อนะครับก็ลองไปดูว่าเขา มันเอาไปเล่นได้ดีไหมนะครับแต่ผมว่าคอร์สแรกดีสุดนะครับสำหรับคารินนะคือคอร์สทำลาย marble นะครับ มาส่วนจี้ อ่ะอีกอันนึงใช้ หก เอส อีกอันนึงใช้ ห้า ไม่เท่ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนนะ ดูแบบอัพเต็มเลยดีกว่านะครับ มีอะไรเข้ามา โอเคมีเข้ามาสองจี้ อันนี้เป็นจี้ลิงก์นะครับอันนี้น่าจะซื้อ มีแบบซื้อกับแบบทำเว้นใช่ไหมเปอร์เซ็นต์เท่ากันปะวะ เจ็ดห้าป่ะเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ใช้ได้ทุกตัวนะอันนี้น่าอันเนี้ยใช้ได้แค่คารินใช่ไหมมันจะบอกอยู่นะครับ มันบอกตรงไหนวะ ใช่ปะวะมันมันใช้ได้กับคารินใช่ไหมอ่ะกูกดเข้ามาในนี้ทำไมเนี่ย เออมันเป็นจี้ลิงอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันมาวันนี้เรามาโฟกัสสองจี้นี้นะครับจี้แรกเนี่ยก็คือแปลนสร้างสามหลังโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนนะครับแล้วก็ไม่แสดงผลเพิ่ม สิบห้าอ่าเปอร์เซ็นต์ดีนะครับแล้วก็มีเนรเทศแปดสิบ สองครั้งนะครับเฮ้ยสองครั้งอะไรครั้งเดียวโอ้ยให้มาครั้งเดียวว่ะ มีเนรเทศครั้งเดียวนะครับโอ้โหนึกว่าให้สอง นะแล้วก็มีล็อกเมืองคูณใช่ไหม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็เป็นจี้เหมือนจะเหมือนจะดีอยู่นะอืมผมมองว่ามันดีอยู่นะครับแต่เอาไปเล่นกับตัวอะไรก็ลองแบบ ลองแบบ หาดูแล้วกันนะอืมผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นกับตัวอะไรแต่ผมว่ามันเป็นสาม skill ที่ดีนะถึงแม้เนรเทศจะครั้งเดียวนะครับ มาส่วนในนี้มีอะไรนะครับก็คือราชาที่ถูกเนรเทศค้างคาวนะครับเมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดเอาว่ะ เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดมาแล้วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับแล้วก็อีกเปอร์เซ็นต์เอ้ยอีก skill ดิ เนรเทศหนึ่งครั้งเอาอีกแล้วทำไมให้มาครั้งเดียววะ เฮ้ยทำไมให้มาครั้งเดียว เนรเทศแปดสิบหนึ่งครั้งโอ้โห อ่ะ พูดตรงๆเลยครับจี้พวกนี้เหมือนมันทำมาช่วยให้คารินเล่นง่ายขึ้นนะครับไอ้สองจี้เนี่ยแต่มันใส่ไปด้วยกันไม่ได้นะเพราะมันมีเนรเทศทั้งสองนะครับ ผมว่านะ ถ้าสลับคารินนะผมว่าใส่อันนี้ไปดีนะครับไอจี้โลกมืดเนี่ยดีนะครับป้องกัน skill ไอ อะไรนะยกเลิกค่าผ่านทางได้ด้วยนะครับไอ skill โลกมืดเนี่ยดีกับคารินนะครับผมคิดว่านะส่วนแปลนคูณเมืองเนี่ยคุณไปหาแปลนคูณเมืองโล่ดีกว่านะมันมีอยู่นะแปลนคูณเมืองโล่นะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็คือแปลนคูณเมืองโล่นะครับแต่อันนี้มันต้องซื้อเอาไงถ้ามีตังก็จัดได้ครับอันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่มันมีแบบเวอร์ชั่นฟรีอยู่นะครับอืมไว้รอเลยหลังนะสลับ จี้ที่เหมาะกับคารินที่จริงมันก็เหมาะทั้งสองแหละแต่ผมแนะนำใส่นี้ไปดีกว่านะครับถ้าใครเล่นคารินนะนะอืมเพราะว่าคารินน่ะจุดบอดของมันก็อย่างที่เราว่าก็คือมันมันสามารถยกเว้นค่าผ่านทางได้นะแต่ถ้าใส่จี้เนี่ยไปอ่ะฝ่ายตรงข้ามจะเริ่มแบบหวั่นแล้วนะครับเพราะว่า skill ค่าผ่านทางเขาจะไม่ออกนะมันจะไม่แสดงผลในพื้นที่โลกมืดนะครับเอาไปใส่ combo ได้ดีเลยนะ ส่วนจี้นี้ก็ดีนะครับดีน่าทำเหมือนกันนะครับก็ผมมองว่าดีทั้งสองนะส่วนนี้เนี่ย skill น้อยไปหน่อยแต่ผมว่ามันเป็นจี้เอฟเฟกต์พื้นที่อ่ะน่าจะมีอะไรเด็ดอยู่นะเดี๋ยววันนี้เรามาทำอันนี้ดีกว่าไอ้จี้สอง skill เนี่ยนะครับมาใครชอบอันไหนก็ลองเลือกดูเลยนะครับมันมีจี้เลหลังด้วยนะ จี้เลหลังจะเป็น นี่เลยนะครับมีแปลนปลาหมึกอวกาศนะครับราชาที่ถูกเนรเทศบอดี้การ์ดแล้วก็แปลนระเบิดยิงระเบิดคูณเมืองนะครับก็ดีทั้งสามเลยนะส่วนไอ้เนี่ยตอนไหนมันจะมาเวอร์ชัน dark นะครับรอจนไม่รู้จะรอยังไงแล้วนะไอ้นี่เนี่ยนะครับไม่มาสักทีนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำอัน ห้า เอส ดีกว่านะครับ ผมผมอ่าน skill จี้อ่ะแล้วผมรู้สึกว่า มันไม่ยังไงอ่ะ มันมีตัวที่เหมาะกว่ากว่าคารินน่ะนะครับก็คือ President Co ผมคิดถึงตัวนั้นมากเลยเพราะตัวนั้นไม่มีเพิกเฉยใช่ไหมต้องใส่จี้เพิกเฉยด้วยแต่ถ้าใส่โลกมืดไอ้เนี่ยให้ President Co ผมบอกได้เลยว่าโอ้โห โหดบรรลมนะครับเออใครที่เล่น President Co ผมว่าน่าจัดนะแต่ว่าเนี่ยผมไม่มี President Co นะครับ ไอ ดี President Co ผมอะเอาไปทำคารินหมดแล้วเพชรหมดแล้วนะครับก็เลยอดเลยนะครับไว้เลยหลังผมค่อยทำให้แล้วกันนะสำหรับวันนี้เรามาทำเล่นกับโคก็ได้นะครับเล่นกับโคธรรมดาก็ได้นะมา เดี๋ยวเรามาสุ่มหากันเลยนะสำหรับจี้โลกมืดนะครับ มา เดี๋ยวเปิดกล่องฟรีไปก่อน นะ ได้อะไรบ้างใครปิดไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมพูดคุยกันนะเอาจี้ไปเล่นกับอะไรกันนะ มันคือวัตถุดิบทั้งสองอันปะวะโอเคโอ้โหได้อย่างละหนึ่งและเปิดกล่องฟรีนะปะเดี๋ยวเราไปดูการสุ่มกันเลยดีกว่าอ่ามาสุ่ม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 นะครับมาผมชอบจี้เอฟเฟกต์พื้นที่มากเลยเดี๋ยวเราเราเราจะลองเอามาเล่นดูนะครับ สุ่มแบบห้าสิบก่อนไหมอ่ะห้าสิบลองดูดิ หาอย่างละยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเราได้มาแล้ว อย่างละสองนะเปิดแบบร้อยไปเลยดีกว่าอ่ะหมื่นแปดปิดไหมนะครับมาดู หมื่นแปดไม่ปิดไม่รู้จะว่าไงเลยนะวัตถุดิบแค่ ห้า เอส เองนะครับ แต่ก็ดีนะดีและมันให้ทำแค่ห้านะครับ เพราะมันเป็นจี้สอง skill ด้วยแหละนะ แต่ผมว่ามันเป็น skill ที่ตึงอยู่นะโลกมืดอะนะครับใส่กับโค President โคนี่น่าจะตึงอยู่พอสมควรนะ อืม ใส่กับไอ้นี่ก็ได้คารินก็โหดนะแต่ว่าคารินอ่ะมันยังไงอ่ะ ผมไม่ไอ้นี่กับมันเท่าไหร่นะครับคารินอ่ะ เล่นให้โหดมันก็โหดแหละครับแต่ผมมองว่ามันเล่นยากกว่าโคอ่ะ อืมก็เลยไม่ค่อยแบบ เท่าไหร่กับมันนะ ส่วนคอร์สเราก็บ่นไปแล้วนะสำหรับคอร์สก็ไม่น่าทำนะครับทั้งสองคอร์สเลยนะทั้ง Discharge ทั้ง โอลิมปิกนะครับมันไม่มีประโยชน์กับคารินนะ Discharge เข้าไปแล้วประโยชน์คืออะไรถูกไหม นะครับพอถึงหมวกเขาหมดหมวกเขาหมดหรือไม่หมดเขาก็โดนย้ายอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการโจมตีแบบ บังคับย้ายมันเป็นย้ายนักอัญเชิญซึ่งหมวกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อืม Discharge ไปก็เท่านั้นนะครับนอกจากจะ Discharge เนรเทศ แต่ Discharge เนรเทศคารินมีประโยชน์อะไรถูกไหมโดดไปก็เชิญค้างคาวได้ทีเดียว <laughs> ใช่ไหมเออ มันก็ดูแบบ ไม่ค่อยน่าทำอะคอร์สสองคอร์สเลยอะ โอลิมปิกก็ทับกับค้างคาวใส่เหมือนไม่ใส่อะน่ะนะครับ ใส่ไปนี่เหมือนไม่ใส่คอร์สอะ มันทับกันมันไม่ออกนะครับ หมดไป สามพัน แล้วได้อะไรวะ ใครเอาไปเล่นกับตัวอะไรก็ลองพูดคุยกันได้นะผมอยากรู้มากเลยว่าเอาไปเล่นกับอะไรกันนะทั้งสองจี้เลยนะครับผมว่า skill มันดีทั้งสองจี้เนี่ยอืม แต่เนรเทศให้ครั้งเดียวทำไมเกมมาดูงกขึ้นทุกวันวะเออแต่ก่อนให้สองทุกวันนี้ให้หนึ่งคืออะไรนะครับ แล้วเหมือนแบบเหมือนผมเห็นในกลุ่มเหมือนมีคนโดนแบนด้วยใช่ไหมเขาแบนเรื่องอะไรกันวะ เออเขาโดนเขาโดนแบนอะไรกันเห็นหกวันเนี่ยวันเนี้ยผมเข้าไปส่องกลุ่มอ่ะ เห็นเขาโดนแบนหกวันกันนะครับ เหมือนจะเป็นเรื่องแบบทัวร์นาเมนต์อะไรนี่แหละนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นไงผมเลยรอดไปนะครับ เออช่วงนั้นผมยุ่งมากเลยไม่ได้เข้าเกมนะก็เลยไม่รู้เขาเล่นอะไรและโดนแบนกันนะ ถือว่าเป็นโชคดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าเกมก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะเนี่ย มา บั๊กไม่แก้ครับไล่แบนแต่ผู้เล่นในเกมเนี่ยนะผมเมื่อเมื่อตอนกลางวันนี้ผมเห็น ผมเอาพระไปเล่นด้วย มันโดนเนรเทศด่านสตรีมเวิลด์ใช่ปะวะจำชื่อด่านถูกไหมเนี่ยกับด่านครัวเวทมนต์วางผีไม่ได้แล้วมันบั๊กอะไรอีกแล้ว โอ้เกมเดี๋ยวผมลงชุมชนให้ดูนะสลับบั๊กของพระ นะครับผมแคปไว้อยู่ผมเอาไปลองเล่นหลายด่านมากมันวางผีไม่ได้นะครับ โอ้โหมีแต่บั๊กเกมตอนนี้ผมไม่รู้แล้วมันมันมีบั๊กอะไรบ้างนะบั๊กมันเยอะจัดเลย อืม พระภัยผมก็เก็บเข้าคลังเหมือนเดิมแล้วมันบั๊กอีกแล้วนะพระเนี่ย เออเล่นตัวอื่นไปก่อนช่วงนี้ โอเค เนี่ยใครมี President Co ผมว่าไอจี้โลกมืดเนี่ยน่าสนครับเออน่าสนมากๆด้วยนะ อยู่ที่การจัดเซตเลยครับ ใส่ skill โลกมืดไปหืมผมว่าแจ่มว่ะ ถ้ามันให้ skill แบบอีก skill หนึ่งมาเพิ่มเนี่ยโอ้โหผมให้แบบ เป็นจี้ที่สุดยอดเลยนะสุดยอดความน่าสนใจอ่ะอืม แต่เสียดายมันให้แต่สร้างพื้นที่ใช่ไหมตกพื้นที่มันไม่สร้างให้ใหม่นะครับเอออันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของจี้ใช่ไหมเราอ่าน skill เมื่อกี้มันเขียนแค่ว่าสร้าง landmark ใช่ไหมตก landmark มันไม่สร้างโลกมืดใช่ไหม น่าจะใช่นะแต่เราวนกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่ง เหมือนจะต้องสร้างอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าดีนะ skill ฝ่ายตรงข้ามไม่ออกนี่ถือว่าโหดแล้วนะครับ skill ป้องกันพวกยกเว้นอะไรพวกนี้ ไม่ออกนะก็เหมาะกับคารินกับ President โคครับ หรือจะทำมาใส่กับโคก็ได้แต่ว่าโคมันก็มีเพิกเฉยอยู่แล้วไง อืมโคธรรมดามีเพิกเฉยอยู่แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ต้องหาคูณเมืองเปอร์เซ็นต์สูงๆใส่ มันก็ออกดีอยู่นะหมดไป แปดพัน นะครับ ได้ครึ่งทางยังวะ มันออกดียังไง เออมันออกดีไงวะทำไมเรามองว่ามันออกดีอะ อ่ะ แปดพัน แล้ว ได้อะไรวะ แปดพัน อ่า โอ้โห ขาดอีกสิบ มันออกดียังไงวะขาดอีกสิบ แล้วหมดไปเท่าไหร่แล้ว แปดพัน อ่ะเปิดอีก สองพัน นี่ได้ถึงสิบไหมเนี่ย สองพัน เนี่ย ไม่น่าถึงปะวะ โอ้ กะโหลกกันเราได้เยอะนะครับขาดไอ้ก้อนหินดำเมื่อกี้แหละ ก้อนหินดำเราไม่ค่อยออกนะครับ นี่ขนาด ห้า เอส นะเนี่ยอ่าหินดำออกมาแล้ว หินดำขาดอีกเก้านะครับ แปด เจ็ดโอเค ออกดีอยู่ หกหรือยัง ยัง เดี๋ยวต้องไปขายจี้ก่อน ไอหัวกะโหลกเหมือนจะใกล้ครบเลยนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้นี่ขาดโอเคมันเท่ากันแล้วขาดอีกอย่างละห้า โอเคอย่างละห้าขายจี้ก่อนนะครับ เนี่ยผมจะทำมาเล่นกับโคเนี่ยแหละมาต่อนะครับขาดอีกอย่างละห้านะ ก็ชิลอยู่นะครับอ่ะมาแล้วหนึ่ง จะหมื่นหนึ่งแล้วนะจะหมื่นเพชรแล้วนะ หัวกะโหลกขาดอีกห้าเว้ย หัวกะโหลกไม่ออกเลยว่ะทีนี้ชิบหายแล้ว ไอหินดำขาดอีกสาม สามยังไงวะขาดอีกสี่ ยังไม่มี A บวกสักอันเออขาดอีกสี่หัวกะโหลกขาดอีกหกโอ้ อะไรวะ สุ่มไปสุ่มมานับเลขผิดแล้วเราเนี่ยโอ้มา หมื่นเอ็ดแล้วจัดไป มา สู้ต่อ หัวกะโหลกขาดอีกห้านะครับ เฮ้ย โอเค เออ ครบยังวะ ยังนะ เดี๋ยวผมลองแลกดูก่อน เผื่อผมนับผิดนะครับ ผมเคยแลก A บวกไปยังยังอ่ะ เดี๋ยวลองแลกดูดิ อ่ะ ลองแลกดูก่อนนะครับ คือผมเคยมีประสบการณ์นับไอ้นี่ผิดนะครับ ก็เลย ลองแลกดูดิ มันขาดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่แล้วสิบสี่ สิบห้า สามเอสแล้ว ยี่สิบ ถึงไหมถึง อ่ะ สี่เอสแล้ว อ่ะขาดอันนี้สองขาดอันนี้สาม แลกเอสมาก่อน โอ้อะถ้าใครแบบโดนแบน ไอ ดี ก็น่าจะอดทำเว้นใช่ไหมเพราะมันอยู่ตั้งหกวันใช่ไหมครับเออก็โอ้โหเสียดายว่ะแต่ไม่เป็นไรรอเลยหลังก็ได้นะครับสำหรับจีนี้นะ ก็เอาใจช่วยนะสำหรับคนที่โดนแบนนะครับก็ ยังไงอะ คือที่จริงมันก็ไม่น่าโดนแบนหรอกใช่ไหม แต่ยังดีที่มันไม่ถาวรนะครับเออ เฮ้ยไม่ได้เลยเพิ่มเข้ามาเลยเมื่อกี้ พูดเพลินนะครับไม่ได้นับ ขาดอีกสามขาดอีกสอง หมดไปพันเอ็ดแล้วยังไม่ครบเลย นี่ขนาด ห้า เอส นะเนี่ย ถ้า หก เอส นี่ปาไปนู่นนะ สองหมื่น เลยมั้งเนี่ย โอเค ไอหัวกะโหลกสามใบ มันจะออกให้ไหมเนี่ยหัวกะโหลกสามใบเนี่ย อ๋อหัวกะโหลกไอ้นี่ครบแล้ว เออหนึ่ง อ่าโอเคสองสามครบ โอ้โหหมดหมื่น เกือบหมื่นสอง ยังดีที่มัน balance อยู่ไม่มีเศษเหลือนะ โอเค มาปิดแล้วนะครับก็ซวยพอสมควรนะ หมื่นกว่าๆนะหมื่นเอ็ดกว่าๆเกือบหมื่นสองนะก็ ปิดจี้เนรเทศค้างคาวมานะครับ ห้า เอส นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันแจ่มแค่ไหนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อสร้างโอกาสเนี่ยมันเขียนว่าเมื่อก่อสร้างนะครับแสดงว่าตอนตกเนี่ยมันไม่สร้างโลกมืดให้นะครับก็เป็นข้อจำกัดของจี้แล้วกันนะแต่ผมว่ามันก็โหดอยู่ดีนะครับโดนมันทีเดียวก็พอและโลกมืดนะครับเออเดี๋ยวเราค่อยไว้ว่ากันนะสำหรับจี้นี้นะครับโอเคสำหรับใครที่กำลังหาเลือกจี้นะครับก็ลองเลือกดูกันดูดีๆนะอืมเอาไปจัดเซตอะไรก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมว่ามันเป็นจี้ที่ดีนะจี้ที่ดีทั้งสองเลยแล้วก็เลหลังก็จี้ที่ดีทั้งสามเลยนะครับดูที่งบประมาณนะคุณขาดอะไรก็ลองเลือกหาดูแล้วกันครับอืมส่วนจี้ลิงก์มันขายเท่าไหร่วะ จีลิง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปิดจี้นี้มาและแลกจี้ลิงได้เลยโดยวัตถุดิบไม่หายเหรอ แล้วนี่อะไรวะ โอ้โอ้ถ้ามีคารินนี้ โอ้ได้ได้อันนี้เลยเหรอ จริงปะเนี่ย ต้องทำเว้นใหม่ปะคนคนที่มีอยู่แล้วได้ปะ เดี๋ยวผมไปดู ไอ ดี คารินผมนะว่ามันได้หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ย เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าทำอันนี้ได้แลกจี้ลิงก์ได้เลยไม่ต้องซื้อ โอ้ แต่มันก็คือความสามารถเดียวกันหรือเปล่าวะเออแต่แต่ดีอย่างหนึ่งตรงที่สามารถใส่คนละออฟได้นะครับ สอง จี นะเออสามารถแยกใส่ออฟแยกออฟกันใส่ได้สำหรับคารินเฉยๆก็คุณก็ใส่จี้ลิงก์นี้ใส่ออฟคารินไปนะครับเออส่วนอันนี้ก็เอาไว้เล่นกับตัวอื่นอะไรเงี้ย เออดูดีอยู่นะจริงปะเนี่ยได้ฟรีเหรอ เออได้ฟรีว่ะเราลืมอ่านนะครับโอ้ชิบหายเกมมันให้ฟรีเราก็นึกว่าซื้อเอานะครับเออขออภัยด้วยนะ อืม โอเคใครที่มีคารินก็น่าจัดอยู่นะเนี่ย ได้แปลนสองแปลนเลยนะแปลนหนึ่งเอาไว้เล่นกับคารินแปลนหนึ่งเอาไว้เล่นกับ ตัวอื่นนะครับแต่ผมว่าใส่อันนี้คุ้มกว่าว่ะไอ้โลกมืดอะนะครับโอเควันนี้ก็ปิดกันไปจุกๆนะครับอืมก็ใครปิดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมพูดคุยกันนะเออสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้และใครทำเว้นก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะจ๊ะและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย